สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวเมษในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาใหม่เนี่ยคลิปนี้เป็นการ ให้คำปรึกษาเนาะแล้วก็ลองคาดคะเนนะคะทำนายนะคะจากในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาถึง 21 เมษายนโดยประมาณนะคะ ถ้าจะให้เป๊ะที่สุดก็อาจจะต้องเอาใช้คำว่าไปทำตามแบบเป็นลิงก์นะคะที่ให้ไว้ใต้คลิปนะ หรือว่าลอง Google เอาแล้วก็ใส่วันเกิดเวลาจังหวัดสถานที่เกิดแบบนี้ค่ะ ก็จะบอกเป็นลัคนาของคุณได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากกว่าแน่นอนนะคะ เริ่มกันมาจาก ในส่วนของ วันที่ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์เนาะดาวพุธเดินนำหน้าแล้วนะคะ การสื่อสารต่างๆของคุณจะ flow มากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาบางทีเราจะแบบเอกสารสัญญาติดขัดนะคะ เป็นไปได้เนาะแล้วก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกถึง ใช้คำว่าเหมือนกับการเดินทางจะเดินทางไปแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา หรือแม้แต่ว่าบางทีสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนำพามาซึ่ง คนเก่าๆเพื่อนเก่า connection เก่าๆเนี่ยค่ะวนเข้ามาหาตัวคุณก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ย้อนไป2 วันคือวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนที่ 12 ของคุณนะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะคุณเองหลายคนเนี่ยจะค่อนข้างมีความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ชาวเมษหลายคนอาจจะ มีความรู้สึกอยากเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่อยากที่จะ ออกสื่อออกหน้าสักเท่าไหร่ พยายามที่จะ ทำอะไรที่ มองอยู่ข้างหลังทำอยู่เบื้องหลัง บางทีเนี่ยเขาจะบอกว่าเหมือนกับ อยู่มุมห้องอะไม่ค่อยอยากที่จะเปิดตัวสักเท่าไหร่ บางคนจิตตกซึมเศร้าพลังงานตกแบบนี้ก็อาจจะมีได้เช่นกัน ด้วยความที่ดาวอาทิตย์เป็นลักษณะนิสัยของตัวเองเนาะเป็นความสว่างของตัวเอง แต่ไปอยู่ในเรือน 12 ของตัวเองเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับเฮ้ยเราไม่ค่อยอยากจะไปเจอใครอะเก็บเนื้อเก็บหน้าเก็บตา แบบหลบหน้าหลบตาไม่ค่อยสังสรรค์กับใครก็ได้ คุณอาจจะเข้าหาในเรื่องจิตวิญญาณความเชื่อปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเรื่องศาสนานะคะที่มันมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นการเตรียมความพร้อมอะไรบางอย่างสำหรับบางคนก็ได้เช่นกัน พอเวลาผ่านไปนะคะวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์เขาก็ย้ายเข้าสู่เรือนที่ เขาเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 ของคุณอีกเช่นกัน ช่วงเวลานี้ค่ะ ต้องบอกว่าระวังนิดนึงเนาะสำหรับความรักที่แอบซ่อนนะคะ หรือเป็นการแอบรักแอบชอบใครนะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ย 28 วันที่ย้อนไปเนี่ย ศุกร์จะอยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูง การเข้าสังคมเจอคนนะคะ แล้วความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าแบบสบายๆชิลๆนะคะ มีโอกาสมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างจะชัดนะคะ แต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยวันที่ 25 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ ศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน เหมือนกับเราจะเห็นอกเห็นใจกันน่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราสงสาร ความรักในรอบนี้จะมาจากความสงสารนะคะ เห็นใจนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าบางทีอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อน อาจจะไป แอบชอบคนมีเจ้าของแล้ว หรือว่า อาจจะเป็นภาวะแอบชอบคุยกันนั่นแหละ ไม่ได้แบบมีใครเป็นมือที่3 แต่ว่าเราไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยให้คนรู้ก็ได้เหมือนกันนะคะ 26 กุมภาพันธ์ พฤหัสทรายกับโหนด พฤหัสทรายกับโหนด ซึ่งอยู่ในเรือนที่ 3 กลุ่มเพื่อนฝูงของคุณนะคะ จะนำพามาซึ่งโอกาสที่ดีในการสื่อสาร ปิดจ็อบ การสัมภาษณ์ การพูดคุย หรือแม้แต่การเดินทางระยะใกล้ เพื่อนอาจจะนำพามาซึ่งโอกาสในการเรียนนะคะ การเข้าสัมมนา คลับเฮาส์นะคะ ลองไปดูซิมันมีอะไร คุณจะมีโอกาสได้พูดคุยมากขึ้นสังสรรค์มากขึ้นก็ได้เช่นกัน ปีนี้ของคุณทั้งปีเนี่ยโอกาสมาจากเพื่อนเนาะ แล้วช่วงเวลานี้เลยอ่ะพฤหัสมันมาทำมุมที่ดีกับในเรื่องของการสื่อสารนะคะ มีโอกาสได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆก็ได้นะคะ หลังจากนั้นมาวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ ฟูลมูนเกิดขึ้น ในเรือนที่ 6 ของคุณ ซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ ลูกน้องบริวาร สัตว์เลี้ยงนะคะ การทำอะไรที่เป็น service นะคะ หรือการทำอะไรเป็น routine คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ได้ บางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ บางคนอาจจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น หันมาลดน้ำหนักออกกำลังกาย หรือแม้แต่การที่คุณเองอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ได้ไปเริ่มงานใหม่ ทำงานใหม่ๆ ก็ได้เช่นกัน ช่วงเวลานั้นนะคะ ตัวคุณเองเนาะ ใจคุณอะเหมือนกับ ต้องการความมั่นคงนะคะ แต่ความรู้สึกคุณช่วงเวลานั้นค่อนข้างจะใช้คำว่าพยายามจะอยู่ในมุมมืด แต่ใจตัวเองอะ จะออกไปช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าตัวเองที่ทำได้คืออยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ถ้ามีการเงินหรือว่าความรักเข้ามาจะมาแบบปุบปับกระทันหันแบบอยู่ๆเฮ้ยไม่ได้สนใจแล้วมันก็เข้ามาแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะ เรื่องงานเหมือนกันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือการมีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะชัดนะคะ วันที่ 3 มีนาคมนะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งเป็นเรือนที่ 3 ของคุณเดินทางท่องเที่ยวระยะใกล้ ได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยนะคะ ได้ไปเรียน ได้กลับไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอีกครั้งหนึ่ง ตัวเองอาจจะต้องไปคุยกับพวกเพื่อนเก่าสังคมเก่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มันมี passion ที่อยากจะทำอ่ะ เป็นสิ่งที่แบบยิ่งถ้าเราได้พูดมากขึ้น เราจะมีโอกาสได้โปรโมทมากขึ้น ยิ่งเราได้แบบเหมือนกับเดินทางเนี่ยค่ะ มันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จให้เราค่อนข้างจะชัดเหมือนกันนะคะ ถัดจากนั้น 13 มีนาคม New Moon เกิดขึ้นในเรือนที่ 12 ของตัวเองนะคะ จังหวะนั้นนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูเนาะ มันจะมีภาวะความแม่นของเซนส์ตัวเองนะคะ ลองปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิดูก็ได้นะคะ หรือว่าแม้แต่ความรักเนี่ยที่เข้ามาคุณจะรู้สึกถึงการที่สื่อสารกันแบบเหมือนฝันถึงนึกถึงแล้วเขาก็มาหรือว่านึกถึงเราได้เจอแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะรู้สึกคุยกันแบบ ออกแนวมองตาก็รู้ใจอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าจะเห็นได้ว่าในเรื่องของการทำงานของตัวเองอะค่ะยังต้อง active อยู่ยังต้องเดินทางยังต้อง มีการออกใช้คำว่า present เยอะเป็นพิเศษแบบนี้ก็ได้นะคะ สภาวะจิตตกซึมเศร้ายังมีอยู่ต่อไปจนใกล้ๆแบบสิ้นเดือนเนาะ20 มีนาคมไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้นพลังงานจะกลับมานะคะ เพราะนั้นใจเย็นๆถ้าเดือนนี้ชาวเมษจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนโดยมากต้องเจอนะคะ ในรอบปีปีหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้แบบจิตตกจริงๆก็อาจจะเป็นการที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะไม่ได้พาตัวเองไปเจอใครอื่นเลยนะคะ ก็ช่วงโควิดแบบอยู่กับตัวเองมากๆ อาจจะเป็นการทำงานที่เบื้องหลัง ให้คำปรึกษาอยู่เบื้องหลังก็เหมาะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการที่เตรียมความพร้อมอยู่นะคะ งานเบื้องหลังก็มานะคะ ก็ได้เหมือนกัน แจงขอเปิดไพ่กับชาวเมษนะคะว่าช่วงเวลาถัดจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ2เหรียญเนาะเป็นภาวะแบบโยนเหรียญเลย เป็นภาวะแบบสับสน เป็นภาวะเหมือนกับนักมายากลนะคะ ออกแนวว่าต้องเลือก ฉันจะรับอันไหน ฉันจะเอายังไง ฉันจะแบบเลือกเส้นทางไหนดีเนาะ ตรงนี้มันมีโอกาสเข้ามาให้คุณต้องเลือกตัดสินใจ จริงๆโอกาสที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะด้วยซ้ำนะ เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณก็ได้เลือกแล้วที่บอกไปอาจจะมาจากเพื่อนเก่าสังคมเก่าบ้านเกิดก็ได้นะคะตรงนี้กลับไปหาคนที่บ้านกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเขาบอกว่าให้ผ่อนคลายเนาะอย่าเครียดมากนะคะ ตรงนี้แล้วก็โอกาสที่เข้ามาเนี่ยค่ะมันมาแบบปุบปับกระทันหันก็ได้นะคะถ้าใครที่มีความเครียดอยู่นะคะมันจะมีคนที่พาคุณไปจากสิ่งนี้บางคนต้องระวังในเรื่องของการขโมยผลงานนะคะการโดนหลอกโดนโกงแบบนี้อาจจะมีอยู่นะคะ มองว่าเดือนนี้ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะเนาะไพ่ดาบก็มานะคะถ้วยขึ้นแบบกี่ใบแล้วเนี่ย1 2 3 4 5คือเหมือนโอกาสที่เข้ามาเต็มไปหมดเลยมองเห็นไหมเห็นอยู่เนาะโอกาสที่เข้ามาเต็มไปหมดนะคะไม่แน่ใจว่าจะเอาทิศทางไหนแล้วคุณก็ชื่นชอบกับสิ่งนั้นด้วยนะคะเหมือนคุณได้ลองลิ้มลองโอกาสที่เข้ามาแล้วคุณก็ต้องเลือกอะค่ะว่าจะเอายังไง ว่าจะไปทิศทางไหนคุณได้ลองแล้วกับสิ่งที่คุณได้ทำณช่วงเวลานี้สมมติว่าเรื่องงานคุณก็ทำไปแล้วนะคะแล้วคุณได้รู้แล้วว่าจะไปซ้ายจะไปขวาจะเอายังไงไพ่จบเนี่ยยังมีคนมาหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้คุณอยู่เรื่อยอยู่เลยนะคะ แล้วก็ มันเป็นการที่ให้แล้วก็รับด้วยนะเหมือนกับมีคนให้คุณมาแล้วคุณก็ส่งต่อให้คนอื่นก็ได้เหมือนกันไพ่7ดาบเนี่ยเป็นภาวะเหมือนกับ เป็นการที่คุณนะคะจะไปเตรียมขโมย ดาบที่มีอยู่ถ้าไม่ใช่คุณก็จะมีคนอื่นก็ได้ที่มาจะขโมยดาบของคุณไปนะคะ ทีนี้สิ่งที่เป็นถัดจากนี้นะอยากให้ระวังก็คือการที่คุณสับสนเหมือนโอกาสมันเข้ามาหาคุณเยอะไปหมดบางคนอยากจะเน้นในส่วนของวัตถุสมมติว่าเน้นวัตถุยังไงเช่นคนนี้เฮ้ยมีคนเข้ามาจีบเยอะแต่คุณจะเน้นที่รวยก่อนหรือว่างานเนี่ย มันเข้ามาเยอะแต่คุณจะเน้นที่ได้เงินเยอะก่อนแต่จริงๆอ่ะเราอย่าลืมนะว่าเฮ้ยมันมีทั้งในส่วนของความรู้สึกความชอบด้วยนึกออกไหมคะ เพราะว่าถ้าจะเห็นเนี่ย The Star ปกติมันจะเป็นการเทน้ำไปมาแต่ว่าในสำรับนี้เนี่ยเขาจะเลือกที่เขาจะอยู่บนพื้นดินหรือว่าบนบกเนี่ยค่ะมันจะแปลถึงวัตถุมากกว่าก็คือธาตุดินเนาะตรงนี้โอกาสที่เข้ามาถ้ามาจาก คนเก่าเพื่อนเก่าความรักเก่างานเก่าสังคมเก่าบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยค่ะค่อนข้างจะดีกับคุณเองแล้วก็มาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะณจุดนี้เนาะเหมือนมีนกอะอยู่ๆก็แบบมาปล่อยปลาลงมาแบบนี้นะคะแจงมองภาพนี้แบบนี้เนาะว่าเฮ้ยอยู่ๆมันก็โอกาสมันเข้ามาฉับพลันเลยนะคะทั้งหลายทั้งปวงนะคะไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นกงล้อโชคชะตาคือการที่คุณเองต้องเปลี่ยนรูปแบบชีวิตต้องเรียนรู้จากสิ่งที่มันผิดพลาดไปนะคะรู้ว่าจะไปทิศทางไหนจะเอายังไงนะคะและตัวคุณเองอ่ะเข้าใจว่าน่าจะมีคนที่จะมาพาคุณไปจากสภาวะดราม่าไปจากสภาวะที่ไม่สบายใจอยู่แล้วถ้าจะเห็นนะความต่อเนื่องของไพ่ การที่คุณเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยค่ะ The Star ที่มันซ้อนทับอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ เห็นอยู่เนาะ มันจะมีคนที่มาพาคุณไปสู่จุดสำเร็จนะคะ ณ เวลานี้ ก็ที่บอกไปข้างต้นว่าในรอบปีนี้ค่ะ เรื่องงานคุณ ขอโทษเรื่องเพื่อนคุณ เรื่อง connection เพื่อนฝูงคุณคือเด่นมากๆ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีการรับแล้วก็การให้การส่งต่ออาจจะมีการแชร์ประสบการณ์ สิ่งที่คุณเองเคยทำมาแล้วมันสำเร็จให้คนอื่นได้เช่นกันนะคะ ถ้าถามช่วงเวลานี้เรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้ไพ่ Look at the bigger picture Full Moon in Sagittarius ก็คือการที่คุณเองต้องมองภาพใหญ่เป็นหลักนะคะ ที่แจงบอกไปข้างต้น หลายคนอาจจะยึดติดกับวัตถุนิยมมากเกินไป มันไม่ใช่ผิดหรืออะไร แต่ว่าบางทีการที่เราพยายามปรับ พยายามแบบเฮ้ยลดในเรื่องวัตถุลงนะคะ มันน่าจะดีมากขึ้นนะคะ มีคนมาพาคุณไปคือใช่ แต่บางทีแล้วอ่ะเขาบอกให้คุณแบบต้องปรับนิดนึง มองภาพใหญ่แบบนี้จะดีกว่า ถามว่างานที่จะทำโอกาสสำเร็จโอกาสได้มีไหม มี คุณน่าจะพาตัวเองไปในสิ่งที่ไม่มีใครไปมาก่อนน่ะทำสิ่งนั้นมาก่อน โดยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ โอกาสดีๆเข้ามาแบบกระทันหันเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกให้มองภาพใหญ่ประกอบเนาะ มองภาพกว้างมากกว่าแบบสิ่งที่จะทำจุดนี้แคบๆแบบนี้ไม่ใช่ ถ้าเป็นในเรื่องของ การเงินนะคะ ได้ไพ่ Your commitment is being tested นะคะ คือบางทีสิ่งที่คุณเลือกที่จะเป็น เลือกที่จะทำในช่วงเวลานี้ มันต้องการ ทดสอบ มันได้รับการทดสอบอยู่ มันอาจต้องทำหลายรอบเป็นพิเศษ มันอาจจะไม่ใช่แบบมาง่ายๆ ไพ่ตรงกลางคือไพ่2เหรียญ คือการโยนหินไปมา เป็นการที่คุณอาจจะหมุนเงินก็ได้ หรือว่าสิ่งที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณต้องฝ่าฟันเยอะเป็นพิเศษ being tested ก็คือมันเหมือนกับกำลังได้รับการทดสอบอยู่ เพราะนั้นใจเย็นๆ ประหยัด คำนวณค่าใช้จ่าย แล้วก็คิดให้รอบคอบนิดนึงไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของเสี่ยงโชคเนาะ ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะ แล้วก็ สุขภาพได้ไพ่ It's time to release negativity ก็คือเราต้องปลดปล่อยเลยค่ะ สิ่งที่มันเป็นพลังงานลบๆเนาะ ตรงนี้ใครจะถือเอาไว้มันก็จะหนักเป็นพิเศษ มันจะไม่สบายใจกับตัวเองได้ ดาวไปกระจุกตัวใน12ขนาดนี้ บางทีเราต้องปล่อยวาง เราอย่าไปแบบ อย่าเครียดอ่ะ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของการเรียนนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่ nothing will come of this situation ก็ สถานการณ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เนาะ จริงๆไปเรียนเป็น take course สั้นๆ น่าจะดีกว่าการ ทำสิ่งที่มันต้องแบบจริงจัง ซีเรียส แบบเป็นระดับปริญญา บางทีมันอาจจะได้ผลไม่ตามที่คุณคาดหวังก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะ ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่า7ดาบก็ขึ้น มันเป็นไพ่แบบซับซ้อน 2-3 คนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะคนเก่าวนกลับมาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ มันสับสนอะไม่รู้จะเอาใครดีอะไม่รู้จะเลือกคนไหนลองแล้วก็ยังไม่จบอะมันกับยังไม่ฟันธงว่าจะเอาคนไหนสักทีหนึ่งอาจจะเป็นเด็กกว่าธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนเก่าๆที่เคยเข้ามาจีบหรือว่าจะเป็นธนูก็ได้นะคะตรงนี้หรือว่าเป็นกุมก็ได้นะคะไพ่จบเป็นไพ่9ถ้วย9ถ้วยเนี่ยเป็นการบริหารในส่วนของเสน่ห์นะคะเพราะนั้นก็เข้าใจว่ามีโอกาสจะคบซ้อนเหลือเกินนะคะตรงนี้นะโอเคทีนี้ขอดูค่ะ reconciliation ไพ่ชัดเนาะแบบกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้ นะคะ ก็เขาบอกว่าให้ลองให้โอกาสคนรักของคุณดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่ารักตัวเองก่อนให้มากนะคะคุณเองเนี่ยสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็พยายามนิดนึงนะคะกับความรักที่จะเกิดขึ้นแสดงออกในเรื่องความรักด้วยนะคะไม่ใช่แบบก็ชอบแต่ว่าเก็บๆไม่แบบแสดงออกเนี่ยก็ไม่ได้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอให้สมหวังดังใจทุกอย่างสิ่งนะคะมีความสุขมากๆชอบไม่ชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรืออะไรให้แจ้งได้จึงได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้คุณไม่พอใจยังไงนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ